ไม่รู้กันเลยครับกับตู้อาร์สตานะครับตัวที่ผมอยากได้ไม่ใช่ตัวไหนไกลครับก็คืออาร์สตาครับ อาสเกโอยูเบโอ
มาดิ
อากิกะคุเต
กูให้เลยแบงค์
เฮ้ยอ้าวกูได้แล้วอาร์สตาสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับใน YouTube นะฮะ
หลับตาข้างเดียว หลับตาข้างเดียวไม่พอกูให้หลับตาสองข้างหลับตาสองข้าง
Fake out fake out fake.
เอาเฮียอะไร
นี่เอสตา
อาตามาเย้
กูบอกแล้ว
กูสุ่มอยู่แล้วไม่ต้องเล้าหรือไม่ต้องเล้าหรือ กูกด
หลับตาข้างเดียวมันอ่อนไปแบงค์กูให้สองข้าง
ได้ดิเฮีย <coughs> พลังของกรีมวยศาสตร์มืดที่สถิตของปีศาจ
อุ้ย
หุบปากไปปอนหุบปากไป
อุ้ยบางทีมัน fake out ได้แบงค์เราได้อุ้ย
เฮ้ย
fake out อ่ะอุ้ย
เฮ้ย
fake out
เฟกเอาอะไรมันมาอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ได้ skill ได้ skill แน่ใบ skill อะใบการ์ด
โอ้ยกูนึกว่ากูได้ตัวนี้กูตกใจหมดสวัสดีครับคุณผู้ชมเรามาเปิดตัวกันนะฮะมีขี้ฉามีบักเข้มเบส2ตัวดูผมอยู่
กูไม่ใช่บักเก็ตเบสไอ้สัตว์
มีบักเข้มเบส 2ตัวอยู่ชื่อบักเข้มเบสน็อตบักเข้มเบสปอนและบักเข้มเบสน็อตบักเข้มเบสการ์ดแล้วก็บักเข้มเบสหนุน เบื่อมีบักเข้มเบสมาดูผมเปิด
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย space space เอ้ยโอ้โหไอ้นี่
เฮ้ย พอลี่
ใครวะใครวะใครวะ
space diamond diamond นี่
ไอ้เหี้ยตัวนี้ก็ tier S
อาณาจักร diamond
โอ้ยอาณาจักรไดมอนด์อาณาจักรข้างนอกนี่หว่าใช่ไหม
เอ้ยไอ้ตัวนี้ก็ S ใช่ใช่ตัวนี้ก็ S
เฮีย
ไอ้ fade out fade out fade out
เฟดเอาอะไรไม่มีมันมีแค่ 2ตัวเอ้ยมีแค่ตัวเดียว
นี่ไง S ตัวนึงอีกตัวนึง
มี
ได้ตัวนึงได้2ตัวเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยโนเอลไอ้สัตว์
อิโนเอลอีนี่เดี๋ยวกระโดดศอกแม่งเลย กระทิงดำกระทิงดำ
นี่ไง
นี่ตัวไม่นับไม่นับ กระทิงดำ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 เอาหมดเหรอ
โอเคไม่มีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กระทิงดำกระทิงดำเอาอย่างเอาหมดเอา
ยัง นี่นะเนี่ย ดูเนี่ย นี่ไงกูบอกแล้ว fade out ไอ้โง่
เฮ้ยแต่มึงได้การ์ดมันมาก็ดีดิ
กายามีเหรอ
เออ
เออ
เฮ้ย
กูบอกแล้วมันเฟดอีกอะ
อาตา
อ๋อชามี่
ชามี่ไอ้สัส
ชามีอลอนโซไอ้สัส อันนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งดิเฮ้ยอาตา
ไม่หมดเลย เฮ้ย อุ้ย
อาตาจริงเย้ เย้
เพลงนี้เลยอะ
พอมึงอะเอ้ยยังไม่หมดอีกมันมีกี่ตัวเนี่ย
นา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 อุ้ย
หมดแล้วนี่อันสุดท้ายใช่ไหม
อันนี้กาก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ว้าวว้าว
เออในหึง
เฮ้ยทำไมได้เยอะจังอ่ะ
กูว่าได้แบงค์กูได้การ์ดสองใบเลย
เฮ้ยได้การ์ดก็โอเคนะเพราะว่ากูต้องการการ์ดตัวนี้อยู่พอดีเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเคใช่เพราะมันมีตัวเนี้ย
เออเนาะโอเคเนาะ ไอ้บักคิมเบะอียังไม่แดกหรอก สวัสดีครับคุณผู้ชมต่อกันเลยครับอีกหนึ่งโลนะครับกับเกม Black Clover M Let's go ครับกับตู้ Asta นะฮะ Let's go กันเลย อันนี้ผมอาจจะได้ Asta นะคุณผู้ชมอย่าอิจฉาผมนะ เอา มาแล้ว มาแล้วมาแล้วจูตัวแรกก็ได้ คอยฟังเสียงอาสตาเดี๋ยวคุณผู้ชม ผมหลับตาฟังอยู่มะ กระทิงดำปะ อย่าเพิ่งยังก่อนอย่าก่อนเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะมาแล้วมาแล้วเอ็ดมาแล้วอาตามาอาตามาอาตามา อาตามาอาตามาอาตามาเฮ้ย โอ้ยตกใจ รุ่นพี่ฟินเฟนริว พี่เฟนริวมาพี่ตกใจ ยังก่อนยังก่อนช้าก่อน อะไร เฮ้ย Yes อาสตามาแล้ว Yes เฮ้ยมาจริงเย้ ท่านี้ตัวที่พี่อยากได้ก็ครบนะฮะ yes ในสุดอาสตาก็มาคุณผู้ชม ขอบคุณดวนทุกคนมากนะ
皆さん、ごきげんよう。
อ๋อได้ตัว SR นึกว่าได้ตัว SR อีกตัวนึง <laughs> น่าจะหมดแล้วล่ะ yes ฮูเล่ฮูเล่ Leave it to me ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเองเราตาบอกนะครับที่เหลือก็แค่ของเขาเรียกว่ากำไร ที่เหลือมันก็แค่ของกำไรนะ
ババアじゃないよ。
ได้บาบ้าด้วย เย้อาซามาแล้วจ้า ผู้ชมได้แล้วอาต้าเย้ ว้าวสโกย สโกยตะก้ายนะครับผมโอเคประมาณนี้ โอเคคลิปเปิดก็ประมาณนี้นะครับ มาขิงนิดๆ Adios.